แมวเหมียวเล่นอะไรครับ เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันเออเดินสำรวจธรรมชาติ เดินสำรวจธรรมชาติกับหลวงปู่ เดินไปดูรอบๆวัด เดินไปดูรอบๆวัด อากาศดี ถึงมีแดดร้อนแต่มีเรามีร่มไม้ใบบัง ทำให้เราไม่ร้อนเย็นสบาย ท่ามกลางธรรมชาติ ร่มไม้ใบบัง ไม้เขียวขจี พยายามที่มีฝนตกลงมา โอ้เดินตามเป็นแถวเลย เดินตามเป็นแถวเลย ครับก็ขอนำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆเหมียว ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอความสุขจงมีแด่ทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันด้วยเทอญ